น้องๆเปิด Lucky Block เอ็มได้อะไรกันบ้าง และนี่คือบ้าน Lucky Block ที่ผมทำการรวบรวมมานั่นเองครับผมซึ่งใช้เวลาทั้งอาทิตย์ในการรวบรวมจากอีเวนต์ของแอดมินนั่นเองฮะขอคนหนึ่งกำลังใจจะเกิดหรือไม่เรามาดูกันเลยกลับกันมาอีกรอบครับผมกับ คอนเทนต์ทดสอบดวงนั่นเองแต่ตอนนี้คนดูฮะบ้านของผมนั้นว่างโล่งโจ้งเตรียมตัวที่จะทำการ rebirth แล้วนั่นเองฮะหลังจากที่เราทำการเก็บเงินมานานแสนนานครับตอนนี้คือเงินครบแล้วยังขาด ในส่วนของเจ้าเทอร์โบซึ่งอีกบ้านหนึ่งมีเทอร์โบอยู่นั่นเองครับผมมีน้องๆหลายคนทักมาถามว่าพี่ครับพี่ทำไงให้ได้เงินเยอะๆฟาร์มเงินเอาไว้ทำยังไงแน่นอนครับน้องว่า พี่ก็อยากรู้เหมือนกันครับเพราะว่าตัวทำเงินพี่มันก็ไม่ค่อยจะมีหรอกน้อง ถ้าเกิดมีแล้วก็พี่คงไม่ต้องนั่งเก็บเงินเป็นเดือนหรอกนะน้องอ่ะโอเคเดี๋ยวเราทำการเอาตัวนี้เข้าไปแล้วก็ทำการ rebirth กันเลยนะครับผมในที่สุดก็สำเร็จฮึบขั้นต่อมา100 trillion my god โอ้ใช้ท็อปปี้นะฮะซึ่งเป็นตัวระดับ Brainrot God ก็หาไม่ยากตัวนี้เจอบ่อยนะครับผมแต่ที่ยากก็คือเงินนั่นแหละฮะคนเดียวที่ยากคือเงินที่หากว่าจะ <laughs> ครบเงาละเรามาลองของกันละกันนะสลับ rebirth 13นะครับผมโอเคซื้อมาราคาไม่แพงนะอันนี้ แต่ไม่รู้ทำอะไรได้นะผมยังไม่เคยเห็นเลยนะครับผมไม่ค่อยใครใช้เท่าไหร่หรือว่าเขา rebirth ก็ยังไม่ถึงกันว่าคนดูน่าจะอย่างนั้นนะอะมาดูในส่วนของ megaphone ก่อนนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเสียงไหมคนดูผลักไหมน่าจะผลักให้กระเด็นไหม ผลักให้กระเด็นนะครับผม ประมาณนี้เลย <laughs> อุซบนานกิ้งและต่อมาคือรังผึ้งนะฮะ เกจันทาโดก็เหมือนว่าจะเป็นลักษณะเหมือนรังผึ้งแล้วก็เดินสับสนนะครับผมประมาณนั้นซึ่งแล้วมันต่างจากรังผึ้งเดิมตรงไหนวะอาจจะเป็นทุ่นกับดักอะไรงี้น่าจะอย่างนั้นนะน่าจะในแนว combo ทุ่มระเบิดอะไรพวกนี้นั่นเองเพราะมันอยู่นานมากๆน่าจะเอาไว้ combo แบบหลังบ้านอะไรงี้นะครับผมซึ่ง cooldown มันก็นานเหมือนกันนะครับผมไว้รออีก2 เดือนแล้วกันแล้วผมจะมารีวิวขั้นต่อไปเพราะว่าน่าจะ rebirth <laughs> น่าจะกินกันอีกนานและตอนนี้คือฐานทัพที่ว่างเปล่าของเรานะครับผมได้เวลาในการเติมเต็มสักทีนั่นเองและนี่คือผลลัพธ์ที่ผมทำการรวบรวมมาเองจากอีเวนต์แอดมินทั้งหมดนะครับผมซึ่งไม่ได้ซื้อมาเลยคุณดูครับเพราะว่าไม่มีเวลาว่างซื้อเลยนะ นี่ครับเป็นในส่วนของแอดมิน Lucky Block ที่เรียกได้ว่าเยอะมากๆครับผมคุณดูฮะก็หวังว่าจะได้ secret ตัวรวมร่างผู้ใหญ่นะเพราะว่าร่างเด็กเราได้มาแล้วนะครับผมมันอยู่ในนี้ด้วยนั่นเองก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมซึ่งส่วนตัวแล้วผมน่าจะอยากเปิดอันนี้ที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันติด4 mutation เลยเนาะปกติแล้วผมไม่ค่อยได้เก็บ mutation เท่าไหร่เพราะว่าเราเล่นคนเดียวนั่นเองฮะมันจะต้องเลี้ยงแล้วก็ต้องโฟกัสหลายอย่างก็เลยไม่ได้เก็บเลยนั่นเองฮะก็อีกอันหนึ่งก็อันนี้เป็น3 mutation นั่นเองแล้วเข้ามาเราดูว่าเราจะเปิดอะไรบ้างแต่อันดับแรกนั้นเพื่อความแบบรวดเร็วและความว่องไวเราทำการย้ายฐานเข้าฐานหลักแล้วกันนะเพราะว่าจะถ่ายปกคลิปแล้วก็ เวลาจะยงจะย่อมันจะได้ง่ายๆเนาะขออนุญาต <laughs> ย้ายของแป๊บน้องๆเปิดได้ตัวอะไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้พี่ครับผมได้ตัวรวมแล้วครับพี่ครับผมได้ secret ใหม่อะไรก็ว่าไปเดี๋ยวตัวผมนั้นอ่ะเดี๋ยวดูว่าอย่างน้อยอ่ะมันต้องมีอ่ะ secret ผมว่ามีแน่มาแน่วะและแล้วก็ถือสุดท้ายนะครับผมมาอันสุดท้ายอันนี้จะเปิดหลักสุดถ้าเกิดติดกาแล็กซี่ด้วยจะดีมากๆเลยนะก็ดูเสียดายมากอันนี้ไม่ติดกาแล็กซี่นะครับผมอ่ะโอเค รีบเอาเข้าบ้านก่อนกันแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าเต็มบ้านแล้วแต่ว่ายังไม่ครบนะเพราะว่าเรานั้นยังขาดอยู่ประมาณ2ตัวนะครับผม2ตัวยังไม่ครบนั่นเองแต่ว่าเนื่องจากว่าเราจะเปิดทั้งบ้านเพราะงั้นแล้วเราต้องเอาให้ครบอีกรหัสหนึ่งเหมือนจะมีอยู่มั้งถ้าจะผิดผมจำไม่ได้ว่ารหัสไหนวะเพราะว่า ช่องเก็บของอัตโนมัติคุงเราเยอะแยะเหลือเกินนะครับผมเดี๋ยวขอเข้ารหัสก่อนแป๊บและซึ่งก็คือหลังนี้น้องกินบีนโกกาได้นั่นเองครับผมอ่ะหวังว่าการเปิดวันนี้เราจะคุ้มนะฮะก็ตัวนี้มีอยู่ประมาณ4อันเพราะงั้นแล้วเดี๋ยวจะทำการขนย้ายแป๊บนะครับผมเห็นบ้านที่เต็มไปด้วยความหวังและกำลังถูกทำลายมันก็น่าช่างน่าเศร้าเหมือนกันเนาะแต่เราจะท้อไม่ได้ยังไม่เปิดเลยครับผมมันจะเกลือไม่ได้เพราะงั้นแล้วมันต้องได้ดิวะบ้าครับผมอุ้ยมันจะลืมตัวหนึ่งหรือเปล่าค่ะตัวหนึ่งนี่ว่าโอเคก็ไปขนอีกแป๊บมาครับเรียบร้อยหากพร้อมแล้วก็เรามาทำการเปิดกันแล้วผมเริ่มต้นกันที่ฝั่งนี้แล้วกันนะฮะกล่องแรกมา secret หรือไม่อุ้ยหลายตัวจ้าคุณดูในกล่องนี้เฮ้ยตัวรวมเกือบนิดเดียว ฮะ มันมี mythic ด้วยเหรอในกล่องนี้ไม่รู้มีแต่ Brainrot God โอ้โหมาครับผมกล่องสองครับ เริ่มแล้วเปิดมาแย่เลยครับผมเปิดมาแย่เลยรอบสองออกมาเป็นรองเท้า <laughs> mythic 2ตัว ตัวที่3ของเราครับผมมาฮะ เริ่มมาทำการเปิดกันเลยครับตัวที่3อุ้ย secret หรือเปล่าตัวนี้ secret <laughs> เปิด3อันได้ secret มาแล้ว1ตัวเป็น secret ใหม่ที่เรายังไม่ได้ด้วยครับผมเป็นแบบวัวก็เป็น แกะเหรอแกะเป็นแพะกาแล็กซี่นะครับผมโอเค เปิดมาครับผมเป็นนอกนั่นเองรู้สึกมันจะหน่วงๆไหมเดี๋ยวขอออกตัวอันแล้วก่อนละกันนะครับผมออกตัวละกันเนาะรู้สึกว่าภาพมันจะหน่วงๆนะครับผมปึ๊บมาตัวที่4ได้เป็นนกพิราบนะครับผมใช่ไหมนกพิราบปะวะ มาตัวที่5ครับ5มาครับ5มาเป็นโอ้โห2ตัวแบบ double ครับผม2ตัวแบบ double เปิดมาตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะคนดูฮะถือว่าใช้ได้ secret มาแล้วไม่แย่ครับ มาครับผมต่อมาครับอันนี้กาแล็กซี่ด้วยได้มาคือโหดแน่ โอ้โห Brainrot God ลูกบอลนั่นเองฮะ ฟองที่7ครับผมมา ที่7ครับฮึบ ฮึบ secret สักตัวได้ไหมหรือเป็นตัวรวม <laughs> mythic ว่ะ ที่8ครับมาที่8ใหญ่ ที่8ดีหรือไม่ได้หรือมี่ เค เป็นนกพิราบนะครับผมปึ๊บที่9ครับ ที่9ครับ ที่9ครับ <laughs> mythic ไม่อยากจะเชื่อว่า mythic นี้ด้วยว่ะไม่อยากจะเชื่อเลย มาครับต่อครับ ต่อ อะไรวะ อะไรวะ Brainrot God ครับผม ชั้นแรก secret ออกแค่ตัวเดียวนะครับผม <laughs> ชีวิตเริ่มเห็นและลางมรณะนะครับผมความพยายาม1อาทิตย์ที่เราทำการรวบรวมมามันจะมาทลายที่นี่อย่างนั้นเหรอยังครับผมยังเหลือชั้น2อยู่ มากล่องนี้ตาแดงด้วยครับผมกล่องตาแดงด้วย มาเป็นยังไงครับผมอุ้ย บวนปุ๊บ <laughs> ปั๊บ secret ตัวที่2มาแล้วครับผมโอเค ชั้นแรก secret 1ตัวให้2เป็น secret อีก1ตัวนะฮะ มาตัวที่2นะฮะคนดูเรามาดูกันต่อเลยเป็นทองนะครับผม13ก็ทองนะ อุ้ย mythic ทองครับผมมาครับ13ครับผม13จะเป็นตัวอะไร13ออกมาเป็นโอ้โห ยีราฟทองคำ14ครับดูครับตัว14ที่เราได้นั้น มันจักคืออะไรโอ้โหตัวรวมแบบ แค่ผ่านนะครับผมคุณดูฮะตัวรวมยักษ์แค่ผ่านอ่ะคุณดูวิบาบ ต่อครับ ยังไงแต่แผ่นหน้าเขาปรับใหม่นะคนดูนี้แผ่นหน้าปรับใหม่น่าสนใจมากเป็น Brainrot God นะครับผมยังดีอ่ะก็ยังดีกว่า mythic อะเพราะมันย่อยได้เนาะ Brainrot God อะ mythic มันย่อยมันได้ของกาบก็คุ้มเท่าไหร่นะครับผมโอเค mythic พูดปุ๊บมาปั๊บเลยไม่น่าพูดถึงเลยอ่ะต่อมาแบบ lucky block แล้วก็ติดทาโก้กาแล็กซี่ด้วยนะครับผมมา อึบอึบอึบ โอเค โอเคได้3ตัวครับผมวันที่3ตัวแล้วแต่ว่า ทำไมเป็นตัวนี้หมดเลยวะคนดูฮะตัวอื่นไม่มีเลยเหรอไอพวกแบบว่า ไอ spider อะไรเงี้ยหรือแบบตัวรวมอะไรเงี้ยทำไมออกแพ้หมดเลยวะ ออกแพ้หมดเลยวะมา ครับเป็น Brainrot God ครับต่อครับผมข้างบนอีก4ตัวความหวังสุดท้ายของเรามันขึ้นอยู่กับ4ตัวนี่สินะ มาครับผมอย่างน้อยถึงมันจะน้อยแต่มันคือความหวังมาครับ4ตัวท้าย secret ไหมโอ้โห ลูกบอล Brainrot God ต่อครับผมอึ๊บ นี่ล่ะ เป็นอะไรวะโอ้ย spider เมื่อกี้ออกแวบๆนะครับผมไม่มาครับเป็น mythic ครับ และต่อมาครับรองสุดท้าย อึบ ฮึบ Brainrot God ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ mythic ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ mythic เอาเป็น secret ได้ไหมขออะไรก็ได้ตัวนี้มันดับ buff เยอะ กูขออะไรก็ได้ที่ไม่ mythic เอา mythic ให้ Brainrot กง Brainrot God ตั้งมากมายมีหยิบ mythic ให้เกิสรุปแล้วคือ บ้านทั้งหลังนะครับผมไม่รู้กี่ตัวจำไม่ได้มึง20กว่าตัวนะครับผม ออก secret 3ตัวคนดูว่าคุ้มหรือเปล่าคอมเมนต์เลยครับผม secret ก็เป็น secret ซ้ำหมดเลยนะเป็น secret แบบน่าจะกากสุดในนี้ป่ะคนดูเป็น secret เล็กสุดนะครับผมเพราะ secret สูงสูงก็พวกแบบ spider อะไรเงี้ยก็ไม่ได้ออกนะแล้วก็ secret ตัวรวมก็ไม่ได้ออกนะครับผมก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะใครเปิดอะไรก็คอมเมนต์ไว้โอเคครับไหนๆก็ไหนแล้วเราขออนุญาตย่อยแล้วกันนะครับผม ดูซิว่ามัน จะเกลือหรือเปล่าโอ้ Brainrot God ทั้งหมดนะครับ drop rate secret 10% เลย ซึ่ง มาดูกันว่าจะได้ไหมนะฮะเอาล่ะขออนุญาตเปิดแล้วกัน <laughs> เกลือเกลือไม่เกลือยันเครื่องนะครับผมไม่เกลือยันเครื่องเลยว่ะเฮ้ยตายเถอะแต่ไม่เป็นไรผมยังมีอีกรหัสหนึ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งเซคเลอร์มาครับช่องเก็บของตัวน้อยกำลังเปิดครับปึ๊บขออนุญาตจัดเลยแล้วกัน <laughs> เกมหมาครับผม เกมหมาจริงๆครับ เห็นหรือยังครับคนดู เกมหมาไหมล่ะ นี่ย่อยกี่ตัวก็ได้แต่ตัวเนี้ยนะครับผมสรุปเลยก็คือวันนี้นะฮะก็รวบรวมมาอาทิตย์หนึ่งเกลือครับผมหรือว่าไม่เกลือว่าคนดูได้ secret 3ตัวก็คอมเมนต์ละกันสำหรับคลิปนี้ก็ไปนะครับผมบ๊ายบายฮะไปนะครับบาย